สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอค่ะ เป็นบ้านสวนอีกหนึ่งหลังนะคะ ติดคลองชลประทานค่ะ คลองชลประทานเส้นนี้นะคะ จะลองลงมาจากคลองชลประทานที่ส่งมาจากเมืองกาญค่ะ ฉะนั้นน้ำจะไม่เคยแห้งเลยนะคะ ทำสะพานข้ามคลองให้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นเนื้อที่ดินในเนื้อที่ 300 ตารางวานะคะ บ้านพร้อมที่เสนอขายอยู่ที่ 1,700,000 ค่ะ ราคาก็สามารถต่อรองกันได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะคะ อาณาเขตของที่ดินก็จะเริ่มจากรั้วคาร์บอยค่ะ พื้นที่ก็จะมีรั้วรอบๆนะคะ หน้ากว้างประมาณ 24 นะคะ ลึก 50 เมตรค่ะ ด้านหน้าจะมีคลองยืมไว้ให้ด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้เพิ่มเติม แล้วก็ สามารถทำเกษตรพอเพียงได้อีกเยอะเลยค่ะ ดินดำนะคะ น้ำดีค่ะ น้ำไฟเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ พิกัดแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มค่ะ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ด้านข้างจะมีคลองส่งน้ำแล้วก็เป็นสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นวิว เป็นวิวที่นาค่ะ ใกล้กับลานพระเจ้าตากสินนะคะ โรงเรียนแล้วก็วัดเขาชะงุ้มค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ห่างขนส่งสายใต้ใหม่ประมาณ 90 กิโลเมตรค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไม้ครึ่งปูนค่ะ ปลูกใหม่เลยค่ะ หลังอาจจะเล็กนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นวิวเขาชะงุ้มลูกโตๆอยู่ข้างบ้านเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะจะเป็นบ้าน 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีห้องใต้ดินให้ด้วยนะคะ ระเบียงหน้าบ้านค่ะ โรงจอดรถก็จะจอดรถได้ประมาณ 2-3 คันเลยนะคะ สาเหตุที่ขายค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของจะดูแลไม่ไหวค่ะ ติดคลองชลก็ทางทิศใต้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย แปลงนี้ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ 0982714195 ค่ะ ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ หรือสนใจที่ดินแปลงอื่นๆค่ะ ที่ดินบ้านๆค่ะ ก็ตามกันได้ค่ะ ที่เพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ หรือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง TikTok นะคะ เก๋อสังหาค่ะ YouTube นะคะ เก๋อสังหาร้อยพันล้านค่ะ บางแปลงเก๋ก็ยังไม่ได้ทันลง YouTube ก็อาจจะถูกขายไปก่อนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจมีข้อมูลที่ไม่ครบ ไม่ละเอียดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะรบกวนทักไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ